สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านทุก user ผม วันนี้นำพาท่านสู่ท้องทุ่ง ท้องไร่ ท้องนานะครับ ในช่วงฤดูการทำนาครับช่วงนี้ วันนี้มีโอกาสครับผม มีโอกาสได้มาดูนะครับ ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาครับผมนะครับ นี่ครับการทำไร่ทำนาของเกษตรกรพี่น้องเราครับผม ข้าวในกลุ่มนี้เป็นข้าวหอมมะลิ105ครับผม เป็นข้าวหอมสุรินทร์นะครับผม ข้าวหอมสุรินทร์มะลิ105นี่เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาก็เลยมาพาท่านมาชมครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมบางท่านก็เห็นบ่อยนะครับ เห็นทุกวันแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ท่านที่เห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่เห็นก็เข้ามาชมครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุก user ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดใจกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผมนะครับ เข้ามาห้องนี้วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับผม1 ล้านความสุข1 ล้านความสำเร็จเป็นของท่านเป็นของทุก user ผมฮักแพงแบ่งปันครับผมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์อภิโรจน์คนภูทรครับผม ขอบคุณครับผม